สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ต๋อย
สวัสดีค่ะได้ยินเสียงไหมคะ
สวัสดีค่ะ ได้ยินค่ะทางบ้าน ได้ยินเสียงแม่ต๋อยชัดเจนไหมคะ ได้ยินเสียงทางบ้านได้ยินเสียงแม่ต๋อยชัดเจนไหมคะ
ได้ยินเสียงต่อยไหม
ถ้าชัด
ให้ร้องเพลงไหมอ่ะ
เต้น
ไม่เดี๋ยวก่อนเพลงอะไรนะ
<laughs>
ที่เล่นกันสองคนนั่นน่ะ
โอ๊ย
มาฮูแล้วฮูแล้ว เธอจะเลิกอยู่บ่
อะไรไม่รู้แม่ต่อย <laughs> โอเคชัดแจ๋วเลยเดี๋ยวให้แม่ต๋อยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
เริ่มเลยนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวนะโทรศัพท์มันจะหล่นชื่อแม่ต่อยนะคะ วันนี้แม่ต่อยมาหาทุกคนอีกแล้วอายุ60ปีแล้วจ้า ก็ดูแลหลานพิการอยู่ที่บ้านนะคะ สวยๆอยู่บ้านวันๆสะบัดบ๊อบค่ะ <laughs> มีอะไรอีกอยากรู้อะไรถามมา
ตอนนี้แม่ต่อยได้เท่าไหร่แล้ว
โปรไฟล์ ไม่เยอะ
แม่ต่อยคะตอนนี้รายได้เท่าไหร่แล้วคะ
อายุ รายได้วันนี้ขาดอีกประมาณ200นิดๆจะ 20,000 ค่ะยังไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
ตบมือให้แม่ต่อยรัวๆค่ะขาดอีก200จะได้ 20,000 แล้วนะทุกคน ถามแม่ต่อยหน่อยค่ะว่า มีเทคนิค ทางบ้านอยากถามคำถามเนี่ยถามได้เลยนะ60หรือว่า26คะมีคนถามไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานเลยนะคะ
แหมใครเม้นมานะเดี๋ยวจะไปให้รางวัล
<laughs>
60ค่ะ จะเต็ม60เดือนตุลานี้แหละเอาวันเกิดได้ไหมเหรอเดี๋ยวส่งที่อยู่ให้จะได้ส่งของขวัญมาให้เลย
<laughs> อายุ60นะคะทุกคนแม่ต่อยทำยังไงคะทำยังไงถึงแบบทำรายได้จากที่นี่ได้ทั้งที่อยู่บ้าน
อายุ 60
เรียนผ่านออนไลน์เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
บอกได้เลยว่าต่อยทำเหมือนที่ทุกคนเขาทำต่อยใช้เครื่องมือที่ ทุกคนใช้เนี่ยแหละค่ะ เวลา ที่ปรึกษาแนะนำว่าจะมีไลฟ์ตอนทุ่มหนึ่งห้อง OPP มีไลฟ์ สองทุ่มครึ่งกลุ่มนักธุรกิจกลุ่มนี้ ต่อยก็จะฟังเขาฟังทุกครั้งเลยค่ะแล้วก็ไม่ได้ฟังเปล่าๆนะแต่ก็จดด้วยแต่จะมีสมุดจดของต่อยค่ะนี่ดูได้เลยนะแต่ว่าจะอ่านไม่ค่อยออกหรอกลายมือ จดเป็นเล่มเลยค่ะแต่จดทุกครั้ง แม้ว่าเนื้อหามันจะซ้ำกันหรืออะไรก็แล้วแต่ต่อยไม่สนใจอะค่ะ ถ้าฟังทุกครั้งต่อยจดทุกครั้งแล้วต่อยฟังทุกวันฟังทุกไลฟ์ ถ้าไลฟ์ไหนไม่เห็นต่อยเม้นคือต่อยอาจจะตอบแชทอยู่แต่ต่อยฟังตลอด ก็ใช้เครื่องมืออย่างเงี้ยแหละค่ะใช้เครื่องมือเหมือนที่ทุกคนใช้คือถ้าทุกคนใช้เครื่องมือนะแล้วก็ ขยันเรียนรู้ แล้วก็เอาความรู้ไปลงมือทำเพื่อหาประสบการณ์ แล้วเราจะเกิดความชำนาญในการลงมือทำนั้นๆนี่แหละค่ะมันไม่ได้มีเคล็ดลับยากเย็นอะไรเลยก็ทำแค่นี้แหละทำวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมา มันก็รู้ไปเองแหละแต่ว่าต่อยไม่เคยขาดการเรียนรู้ไม่เคยหยิ่งว่าเฮ้ยกูรู้แล้วกูมีรายได้แล้วกูทำได้ขอโทษนะนี่มันเป็นความคิดตัวเองนะ ทำได้แล้วเว้ยสปอนเซอร์คนเข้ามาได้แล้วไม่ต้องดูแล้วไม่ต้องฟังแล้วแต่ไม่เคยคิดอย่างนั้นนะคะก็ยังฟังทุกวันจดทุกวัน นี่ก็สั่งให้ลูกซื้อสมุดมาให้อีก2เล่มเพราะว่าเล่มนี้จะเต็มแล้ว
ตบมือให้แม่ต่อยรัวๆค่ะ เทคนิคของแม่ต่อยบอกแล้วนะคะทุกคนค่ะ เรียนรู้ ฟังจดแล้วก็ลงมือทำแม่ต่อยแบ่งเวลายังไงคะแม่ต่อยลองบอกหน่อยค่ะว่าทำที่เนี่ยทั้งที่มีงานอ่ะมีหลานต้องดูแลแบ่งเวลายังไงคะ
เวลาต่อยอ่ะไม่แบ่งเป็นอะไรที่มันชัดเจนไม่ได้ แต่คือ ตารางของหลานสาวเนี่ยเช้าตื่นมาอาบน้ำไปทำกับข้าวให้เขาป้อนข้าวเขาอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่เคยพลาดแต่ว่าทุกครั้งที่ต่อยว่างจากการดูแลหลานจากการทำงานบ้านอะไรเงี้ยต่อยก็โดดใส่ทันทีค่ะโดดใส่เฮ้ยใครแชทมานู่นนี่นี่ตอบ ปัญหาทีมงานตอบแชทอะไรทุกอย่างคือ ใช้ทุกเม็ดใช้ทุกวินาทีค่ะต่อยจะไม่ยอมปล่อยให้แบบ นั่งเลื่อยเปื่อยระเหยอะไรต่อยจะไม่เป็นอย่างนั้นอ่ะ คือใช้เวลาให้มันคุ้มค่าที่สุดอะค่ะว่างปุ๊บต่อยก็ทำงานไอ้นี้เลย แต่ว่าส่วนที่ดูแลหลานเนี่ยคือ ต่อยจะไม่เอาเวลางานไปแย่งเวลาของหลานอะเพราะคือต่อยบอกกันนะเคล็ดลับความสำเร็จของการทำงาน คุณต้องเรียงลำดับความสำคัญของงานนะคะเขาเรียกว่า priority นะ เรียงลำดับความสำคัญของงานก่อนว่าอันไหนควรทำก่อนอันไหนควรทำหลัง ต่อยถือว่างานดูแลหลานเป็นงานที่สำคัญต่อยจะไม่ยอมให้ตรงนั้นเสียค่ะแล้วก็เอาเวลาที่เหลือซึ่งรวมๆแล้ววันหนึ่งคือเวลาแต่มันจะกระท่อนกระแท่นนะในแต่ละวันน่ะมันไม่ได้แบบว่านั่งยาวได้เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงสามารถตัดคลิปอะไรได้อย่างเงี้ยไม่อะค่ะกระท่อนกระแท่นทีละ10 20 นาที30 นาทีอะไรเงี้ย แต่ทุกครั้งที่มีเวลาต่อยโดดใส่ทันที
แล้วตอนนี้
เพราะฉะนั้นบางครั้ง
อะไรนะคะ
ถ้าใครทักมาแล้วกำลังเช็ดอือหลานก็รอนิดนึง
สุดยอดค่ะ สุดยอดเลยค่ะแม่ต่อยแล้ว แม่ต่อยรู้สึกยังไงบ้างเปิดมาแค่24 วันจะได้20,000ละ ตกวันละพันเกือบพัน
เฮ้ย ไปว้าวไปโคตรว้าวเลยนะแบบ มันความรู้สึกมันบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้น้องเหมียวมันแบบ มันเต้นละลิกละลิกละลิกอยู่ในอกของคนแก่เนี่ยแบบมันแบบ มันไม่สามารถบรรยายความรู้สึกที่มีทั้งหมดออกเป็นคำพูดได้นะแต่แบบเนี่ยพูดแล้วก็ยังขนลุกนะแบบ เฮ้ยคนแก่อายุ60 ปีอ่ะดูแลหลานพิการติดเตียงอยู่บ้านเนี่ย มีรายได้เฉลี่ยแล้ววันละพันหาที่ไหนได้ อายุป่านนี้แล้วโอเคความรู้เราอาจจะมีแต่ว่าเฮ้ยใครเขาจะมาจ้างวะเวลาก็ไม่มีให้เขาวันวันหนึ่งอ่ะมีแค่ชั่วโมง2 ชั่วโมงจะไปทำอะไรไปเป็นแม่บ้านล้างห้องน้ำเขายังไม่เอาเลยแต่อยู่ที่นี่ทำช้อปจีนิกอ่ะต่อยได้เนี่ย อีกอ่ะตีจ้ะตีไป20,000เลยนะต่อยขอแบบเป็นเลขสวยๆ ตีเฉลี่ยแล้ววันละพันอ่ะเฮ้ยหาไม่ได้นะแบบ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกอ่ะมันแบบมันโคตรปลื้มอ่ะแล้วก็ว้าวแบบโอ้โหถ้ากรี๊ดได้แต่กรี๊ดเลยอ่ะ
แล้ววันนี้แม่ต่อยคะมีเทคนิคอะไรหรือมีอะไรที่จะบอกทีมงาน หรือบอกคนที่ฟังไลฟ์อยู่เนี่ยค่ะว่า แม่ต่อยทำยังไง ถึงได้เงินไวขนาดนี้และเป้าหมายของแม่ต่อยน่ะ ตั้งเป้าไว้ที่เท่าไหร่คะ
ทำยังไงได้เงินไวขนาดนี้คือต่อยจะทุ่มสุดตัวนะคะเอาความรู้คือเมื่อคืนที่ใครฟังบอสไลท์จะได้ยินใช่ไหมความรู้คืออะไรเป็นที่มาของรายได้เพราะฉะนั้นตรงไหนที่ต่อยไม่รู้ สังเกตนะไม่ว่าจะในกลุ่ม PN กลุ่ม FD จะไม่เคยเห็นต่อยไปถาม จะไม่เคยเห็นต่อยไปตั้งคำถามในกลุ่มเลยต่อยพยายามหาความรู้ด้วยตัวเองค่ะหา search หาใน YouTube แต่จะไม่ไปทำตัวอ้องแอง คือไม่ทำตัวอ้องอ่ะแบบไม่รู้อะไรเราหาค่ะ แล้วก็ไม่ใช่สักถามแล้วถามอีกอะไรที่เราไม่รู้เฮ้ยมีคนถามพอดีเลยที่เราไม่รู้เก็บค่ะจดค่ะแต่จะเก็บทุกเม็ดเลยแล้วก็เฮ้ยดีเลยว่ะเราไม่ต้องหาเองเราไม่ต้องนี่เองไม่ใช่ว่าไม่ดูไม่อะไรเลยอ่ะ แล้วก็มีเวลาแต่ก็ไล่อ่านแชทนะคะเพราะต่อยเชื่อว่าทุกคำถามที่เขาถามในห้องในกลุ่ม PN กลุ่ม FD เนี่ย มันมีประโยชน์ เป็นความรู้เราทั้งหมดเลยไม่ใช่ว่าเอ้ยข้างบนถามนี่ไอ้ข้างล่างมาอีกถามนะเฮ้ยต่อยเคยนั้นในใจนะเฮ้ยมึงไม่ดูมั้งหรอแชทข้างบนถัดไป2 อันแค่เนี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนนะคะถ้าอยากมีรายได้นะอย่าทำตัวอ้องอย่าทำตัว ต้องทำตัวให้มันแบบกระฉับกระเฉงพร้อมที่จะรู้พร้อมที่จะแบบ สืบค้นหาข้อมูล เดี๋ยวนี้นะเราไม่ต้องเปิดหนังสืออ่าน YouTube มี Google มีหาเข้าไปค่ะเฮ้ยคน60มามันยังหาได้อย่างนี้เลยแต่ไม่เคยไปตั้งคำถามเลยไอ้นู่นยังไงไอ้นี่ยังไงแอปอยู่ในมือเนี่ยแอปในมือถือเนี่ยจิ้มเข้าไปค่ะมันมีปุ่มเฮ้ยปุ่มนี้จิ้มไปแล้วมันเจออะไรวะเข้าไปดูดูดูไปเรื่อยๆแล้วไอ้ปุ่มนี้ล่ะอ๋อมันอย่างนี้งี้งี้ มันอยู่ในมือถือตัวเองอ่ะจิ้มเข้าไปค่ะมาถามอันนั้นไม่ได้ทำยังไงแล้วไอ้นี่เฮ้ยก็จิ้มดูดิมันยากเย็นอะไรนักหนาบางทีมันแบบ มันอยากจะถามเฮ้ยมันยากเย็นอะไรล่ะก็จิ้มสิอยู่ในมือถือนั่นแหละ เครื่องมือหากินน่ะไปถือว่ามันคือเครื่องมือหากินเราต้องรู้จัก สมมติเราเป็นช่างเย็บผ้าเราต้องรู้ใช่ไหมคะจากการมันสอดได้ยังไงเย็บยังไงเปลี่ยนเข็มสนเข็มยังไงเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราขยาย user เราใช้แอป shopgenix เนี่ยเราต้องรู้ ปุ่มไหนมันพาไปไหนปุ่มไหนมันทำยังไงอ๋ออัปเดตแล้วเป็นอย่างนี้ นี่แหละเอาสั้นๆเดี๋ยวจะว่าคนแก่บ่นยาว บางทีมันอัดอกอะ จะเห็นบางทีแต่จะแบบว่าจะคือเวลาสไตล์การสอนของต่อยนะจะเห็นนะบางทีต่อยเข้าไปสอนในห้อง PN อะต่อยจะไม่สอนแบบว่าถามปุ๊บแล้วต่อยโยนให้เขานะต่อยจะบอกให้เขาคือเหมือนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เคยสอนว่าสอนให้เขาจับปลาเองเป็นต่อยจะไม่โยนปลาให้เขาเพราะไม่เช่นนั้นเขาก็จะรอรับปลาอยู่เรื่อยๆเขาจะไม่รู้จักหาปลากินเองและ ทีมงานต่อยก็เหมือนกันต่อยจะสอนให้เขารู้จักทำงานเป็นเพราะว่าทีมงานทุกคนเขาจะต้องเติบโตและจะต้องไปดูแลทีมงานของตัวเองในอนาคตเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่รู้จักจับปลาเองเป็นเขาจะสอน G2 G3 G4 G5 ต่อไปไม่ได้ ให้สามารถจับปลาเองกินได้และคนที่เหนื่อยตายคือเราเราต้องคอยจับโยนปลาให้เขากินตลอดชีวิตมันไม่ได้ค่ะ และใครนะคะที่ยังทำตัวรอรับปลาจากชาวบ้านเขาอยู่นะเปลี่ยนซะเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนวิสัยทัศน์เปลี่ยนอะไรสักอย่างแล้วคุณยังไม่ต้องมาถามว่าเอ้ยเก่งจังเลยทำไมทำได้เอ้ยสุดยอดพี่ทำยังไงคะหนูยังไม่ได้เลยสักคน <sighs> จะพูดยังไง แบบ ไอ้อะไอ้มึงทำไมทำไม่ได้อะมึงก็ทำดิ แบบไม่ใช่มาคอยนั่งรอนู่นรอนี่แล้วนั่งมองเอ้ยคนนู้นเขาได้คนนี้เขาได้มันไม่ใช่อ่ะแบบ ต่อยก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะแต่แบบเฮ้ยก็ทำดิเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำหาประสบการณ์ วันนี้พูดแบบนี้ไม่ได้จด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  คราวหน้าเปลี่ยนอย่างเงี้ยแต่จะเป็นอย่างนี้นะแต่จะกลับไปดูทุกครั้งว่าไอ้เกสคนที่แล้วแต่คุยยังไงไม่เข้าเดี๋ยวคนหน้าลองเปลี่ยนตรงนี้ดูดิอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะแต่ก็ทำอย่างเงี้ย ลูกทุ่งลูกทุ่งของต่อยไปอย่างเงี้ยแหละค่ะ
เห็นไหมคะทุกคนคะเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่แม่ต่อยทำและแม่ต่อยมีคือเรียนรู้และลงมือทำอ่ะและพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นทุกๆวันอะไรที่ไม่รู้ทำตัวเองให้รู้ ความรู้เป็นแหล่งที่มาของรายได้วันนี้จะได้รายได้หลักแสนอ่ะมันต้องคู่ควรค่ะทุกคนค่ะเราต้องรู้เราต้องทำเป็นเพราะวันนี้ เราขยาย user เราทำเป็นเราจะสอนทีมของเราได้นี่ตบมือรัวๆให้แม่ต่อยเลยนะคะ คนอายุ60ทุกคนคะไม่ได้หยุดที่จะเรียนรู้สู้แม่ต่อยได้ไหมล่ะ สู้แม่ต่อยไหม สู้เขาได้หรือเปล่า มีแรงไหมคะ <laughs> ตบมือให้แม่ต่อยเลยค่ะสุดยอดไหมคะทุกคนคะ ก็ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ค่ะอะไรไม่รู้ขวนขวายค่ะและ ไม่ต้องกลัวผิดไม่ต้องกลัวถูกนะทุกคนค่ะคนที่ไม่รู้มันผิดมันไม่แปลกค่ะทุกคนค่ะถ้าคุณผิดนั่นแหละคือสิ่งที่ถูกต้องแปลว่าคุณได้ลงมือทำแล้วคุณรู้แล้วว่าอันเนี้ยมันผิด มันคือสิ่งที่ถูกแล้วคุณต้องรู้ ผิดแม่ต่อยบอกยังไงผิดแล้วต้องแก้ และก็ทำให้ตัวเองอะเก่งขึ้นในทุกๆวัน
ทุกครั้งที่คุณล้มเหลวอะเท่ากับว่าคุณกะเข้าใกล้ความสำเร็จเข้าไปทุกทีมันเป็นการเพิ่มประสบการณ์ค่ะ เราต้องมองว่าเราอย่าไปมองเฮ้ยอะไรวะคุยแล้วก็ไม่ได้คนนี้ก็ไม่ได้คนนั้นก็ไม่ได้เก็บเป็นประสบการณ์ค่ะจำไว้เลยทุกครั้งที่ล้มเหลวแสดงว่าคุณเข้าใกล้ความสำเร็จเข้าไปทุกทีทุกทีค่ะ หัดคิดบวกรู้เปล่าอยากกลับไปทำงานประจำเหรอไอ้ที่เขาบอกว่าทำงานครอบจักรวาลเงินเดือนยังซื้อจักรยานไม่ได้เลยอ่ะอยากได้แบบนั้นเหรอ อย่าไปกลับไปอย่างเดิมค่ะเราต้องซื้อเบนซ์เราต้องซื้อรถยนต์
โอ้โห นี่ เมื่อคืนบอสก็จะประกาศแล้วนะใครจะไปจองเบนซ์น่ะคุณกุ๊กไก่จองแล้วนะคะบอกขอคันหนึ่ง
อยากได้อยู่นะอยากได้อยู่แต่ว่า มันไม่มีที่จอดแล้วที่บ้าน <laughs> เดี๋ยวต้องขายคันเก่าก่อน
เป็นยังไงทุกคน ได้เทคนิคจาก แม่ต่อย เรียบร้อยแล้วใช่ไหมดุเดือดนะดุเดือดเผ็ดมันนะแต่คุณเชื่อไหมนะคะว่าสิ่งที่วันนี้ เราสู้เราทำอ่ะมันคุ้มค่าค่ะและมันจะคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณนะคะแลก ถ้าวันนี้ ถ้าคุณกล้าเปลี่ยน ชีวิตของคุณอ่ะ ไม่ให้เป็นแบบเดิมๆอ่ะคุณอ่ะก็จะได้ชีวิตแบบใหม่ค่ะทุกคนนะที่มันคุ้มค่า คุณจะแลกไหมอ่ะคุณกล้าแลกหรือเปล่าอ่ะกล้าแลกชีวิตที่มันดีขึ้นอ่ะกล้าแลกกับ เหมียวไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตแต่เหมียวรู้สึกตื่นเต้นมากๆ
อยากได้สิ่งที่ไม่เคยได้คุณต้องทำสิ่งที่ไม่เคยทำคุณอย่าบ่นว่า
ใช่
ทำไม่เป็นไม่เคยทำ ถ้างั้นก็กลับไปอยู่อย่างเดิมไม่ต้องมาทำ ช้อปจีนิก เพราะ ช้อปจีนิก เป็นของใหม่ไม่เคยมีในเมืองไทยเป็นแอปแรกแอปเดียวในเอเชีย ถ้าไม่อยากได้ตรงนี้กลับไปอยู่อย่างเดิมไปทำงานครอบจักรวาลแล้วเงินเดือนซื้อจักรยานไม่ได้อยู่ไปอย่างนั้นไป
สุดยอดไหมทุกคน ดุเดือดไหมคะ ได้พลังหรือเปล่า ทำงานครอบจักรยานทำงานครอบจักรวาลแต่ซื้อจักรยานไม่ได้เอ้า วันนี้คุณได้คำคมหลายคำเลยนะ คุณแลกหรือเปล่าล่ะคุณกล้าแลกหรือเปล่า แต่คุณต้อง ทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนะ นี่ขอบคุณแม่ต่อยมากเลยสุดท้ายแม่ต่อยมีอะไรจะฝากให้กับคนที่เพิ่งเริ่ม รู้จัก เพิ่งเริ่มลงมือทำหรือเพิ่งเจอไลฟ์เนี้ยโอ้ยยังไม่ทันฟังบทที่1 ถึง 4เลยเจอไลฟ์เนี้ยเจอคลิปเนี้ยคลิปแรกเลย มีอะไรจะฝากถึงคนใหม่ทุกคนบ้างคะ ในฐานะที่ทำมา24วันแล้ว
ต่อยอายุ60ต่อยเวลามีน้อย ผลงานอาจจะดูว่า ตัวเลขรายได้ต่อยยังไม่เยอะแต่ถ้าเทียบกับเวลาที่ต่อยทำต่อยว่าต่อยโอเคนะคะ และทุกคนที่ทำและยังไม่มีผลลัพธ์หรือว่ายังไม่ได้ตามเป้าที่ตัวเองต้องการนะขอให้มุ่งมั่นทำต่อไปนะคะตรงไหนไม่รู้เรียนรู้เพิ่ม เวลาเรียนต้องจดค่ะเพราะคนเราอ่ะมันไม่สามารถจะจำได้หรอกมันไม่สามารถจะจำได้อะไรได้นานๆแต่ไม่รู้นะคนอื่นอาจจะจำแต่ต่อยจำไม่ได้แต่ต้องจดนะคะและจำไว้อีกอย่างนึงนะคนในโลกนี้นะคะไม่มีใครเก่งกว่าเรา เขาแค่คิดและลงมือทำอย่างต่อเนื่องก่อนเราเท่านั้นคือต่อยค่ะเพราะฉะนั้นคุณสามารถได้เหมือนกันหมดทุกคนได้เพียงแต่ว่ามุ่งมั่นลงมือทำคิดทำต่อเนื่องเรียนรู้ ความรู้เป็นที่มาของรายได้ แล้วก็ไม่ต้องท้อคำว่าท้อเป็นมะเร็งของความสำเร็จจำไว้ใครท้อไปอยู่กับลิงค่ะคนจะไม่ท้อ คนเรานะจะไม่ท้อนะคะคนจะไม่ท้อจำเอาไว้
เป็นไงทุกคน สู้ไหมคะ อันนี้คือแค่คนแรกนะคะและหมิวเชื่อมั่น แม่ต่อยอะค่ะทะลุหลักแสนเร็วๆนี้แน่นอนวันนี้ขอบคุณแม่ต่อยมากเลยนะคะ ที่มาให้เทคนิค ที่มาให้วิชาอย่างน้อยมาให้ไฟลุกท่วมเลยค่ะวันนี้ ถ้าคนอายุ60ทำได้ อย่างที่แม่ต่อยบอก เขาอายุ60นะคะเขายังทำได้เลย ตอนนี้คมค่ะตอนนี้เลือดไหลเต็มตัวแล้วนะคะโดนแบบซิบๆเลยนะคะไม่รู้ว่าโดนใครหรือเปล่าโดนใจคุณหรือเปล่านะคะ ขอบคุณแม่ต่อยมากเลยนะคะที่มาแบ่งปันเทคนิคการทำงานวันนี้และเดี๋ยวเราไปเจอกันหลักแสนหลักล้านค่ะแม่ต่อย
ขออีกประโยคนะ คนสำเร็จจะเห็นโอกาส คนใจขลาดจะเห็นแต่อุปสรรคไปแล้วค่ะทุกคนขอให้ทุกคนทะลุแสนทะลุล้านไปด้วยกันนะ
ขอบคุณแม่ต่อยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณน้องเหมียวค่ะที่ให้มาแชร์ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้านะคะ